ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำ จากเปลี่ยนจากทำชั่วมาทำดีเนี่ย พระพุทธเจ้าเกิดอุบัติขึ้นในโลกนี้กี่พระองค์ก็ช่างเถอะ เราก็ยังเป็นคนดีไม่ได้นะ จะอยู่คนดีทีนี้ เราไม่ได้ทำดี รับศีลก็ไม่ได้ ใส่ใจเรื่องศีล รู้ดี รู้ดี เขาถึงบอกว่า คนพูดดีมีเยอะเนาะ คนพูดมีเยอะคนทำมีกี่คน คนพูดดีได้กี่คน ก็บทบาทการแสดงในโลกอันนี้ง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ว่า ประกอบสัมมาอาชีพไงมันต่างกัน คนแสดงคนดู คนชม คนซื้อคนขาย เพื่อชีวิตรอดทั้งนั้นนะ เพื่อชีวิตรอดเพื่อหาเงิน เอามาลงกระเพาะนี่แหละถ้าพูดถึงใช่ไหมล่ะ หาอยู่หากิน ประกอบสัมมาชีพเลี้ยงชีพแต่ธรรมะคำสั่งสอนบอกเลี้ยงชีพ ที่มันถูกต้องนะ ที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น เลี้ยงชีพด้วยศีลด้วยธรรมนะ เลี้ยงชีพด้วยการกระทำดีเนาะ แต่ถ้าไปเลี้ยงชีพด้วยการไปกระทำความชั่วทีนี้ นั่นแหละถึงว่าท่านนึงบอกว่า หนีโจร หนีโจพลาโจรนะ หนีให้ห่างเลย หนีร้อยโยชน์พันโยชน์ก็หนีเถอะ อย่าคบคนพาลเป็นเพื่อนอย่าคบ มิตร ที่ไม่จริงใจ มิตรที่อาศัยไม่ได้เพื่อนที่อาศัยไม่ได้ เพื่อนกินหาได้เพื่อนตายหายาก ก็ เป็นปริศนาธรรมแล้วก็เป็น เป็นคำพูดที่ควรเก็บไปคิดอยู่เสมอเสมอ ก็คนใกล้ตัวนั่นนะ เราบอกโอ้ระวังคนใกล้ตัวที่เขาบอกระวังคนใกล้ตัว ใกล้ที่สุดก็อีกอย่างก็หัวจิตหัวใจเนี่ย มีเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนชายคนนั้นคนนี้ มิตรสหายเพื่อนพ้อง ตัวลายเลยหัวจิตหัวใจทีนี้ เราต้องเข้าใจประคับประคองเนาะ ประคับประคองหัวจิตหัวใจของเรา ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดี วันนี้หลวงตาลาไปก่อนนะขอเป็นความสุขกันทุกท่านหน้า